สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องทาง FC ทั้งภายในและต่างประเทศเนาะโดนนานแล้วที่สาวน้อยบ่ได้มาถ่ายคลิปแถวเขตนอกๆไว้นี่เนาะทุกคนเนาะบรรยากาศยามแลงๆเพราะว่าตอนนี้น้องนิต้าก็ได้8เดือนแล้วเนาะสาวน้อยก็ฮักก็สิเริ่มออกมาถ่ายคลิปกับเบาตุกเนาะแต่กี้มีแต่เบาตุกไปผู้เดียวเนาะอันนี้ฮักก็สิเริ่มมามื้อนี้ก็ฉวยโอกาสมาเนาะมาถ่ายคลิป คิดฮอดอยู่เนาะอยากลงคลิปให้ FC ได้เบิ่งเนาะบางคนก็ถามว่าให้ลงคลิปดุๆแหน่สาวน้อยก็บ่ค่อยมีเวลาเนาะเพราะว่าเฮ็ดเวียกบ้านเรือนก็บ่มีเวลาสิมาตัดคลิปถ่ายคลิปเนาะอันนี้ก็ได้แบ่งเวลาเนาะแบ่งเวลามาถ่ายคลิปแถวเขตนอกชนบทให้ FC ทั้งฝั่งลาวและฝั่งไทยได้เบิ่งเนาะทุกคนไปเดี๋ยวไปติดตามรับชมนำกันว่ามื้อนี้บรรยากาศเขตหมู่บ้านพูนมักมีนี่สิเป็นแนวใดเนาะ มาแต่เว้นเนาะ หลายอหลีงัวเจ้านี่งัวจักเจ้านี่ โอ้ มีแต่ตัวงามๆเนาะงัวเจ้าเนาะ ประมาณ3โมง4โมงอะไรนี่นะ4โมง4โมงครึ่งแล้วเขาเจ้าก็จะไล่งัว เมื่อแล้ว
เออไว้มาลองเต้
จะเอ้ยเลอะเนาะตะเลียไหมเนาะจะเอ้ยเนาะ
เตี้ยเต้งู
ปึ้มเลอะตะเลียไหม4โมงแล้วเนาะตะเวนบ่ทันตกดิน ไล่งัวเมื่อแล้ว มาไปซ่อนบ่ ได้หลายบ่ไปซ่อน
มาเตอ
ฮะ เบิ่นจะเอ้ยบ่ เออ ผู้สาวมาแต่ซ่อน อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศยามแลงๆเราก็จะเห็นเนาะหมูเห็ดเป็ดไก่ เดินตามหมู่บ้านเขาเจ้าสัตว์เขาเลี้ยงเขาเจ้าจะปล่อยตามบ้านเลยเนาะทุกคนยามแลงๆเราก็จะเห็นมันหาเลาะกินเนาะ คือเป็นไก่ อันนี้ก็จะเป็นเด็กเนาะ ลิ้น กุ้งไก่กุ้งไก่เอาในคามทุกคน กุ้งไก่นี่ปกติลิ้นเอาเงินแม่นบ่แต่ว่าอันนี้แม่น เขตนี้แม่นเด็กน้อยเนาะเขาเจ้าจะลิ้น
กูไก่เต้นล็อกกูไก่
เอาในคาม ลิ้นกุ้งไก่เอาในคามนะได้ในคามหลายแล้วก็ไปคั่วกินแม่นบ่คั่วกินบ่แซ่บบ่ แซ่บ แต่กี้สาวน้อยก็เคยลิ้นเนาะลิ้นในคามลิ้นดีดเนาะบ่ได้ลิ้นเป็นกุ้งไก่แบบนี้ทุกคนดีดใส่คุ้มแต่อันนี้เขาเจ้าก็
บ้านเชิงเงินนะ เชิงไว้ไหนนั่นนะ
หัวคิดประดิษฐ์สร้างเขาเจ้าเนาะบ่ธรรมดาเบิ่งไหม
น้ำบาจิต
นี่เอาในคามมาเฮ็ดเป็นกุ้งไก่เขียนโตซับใส่แผ่นนี่เนาะแล้วก็ลงในคามใส่ในนั้นหมอนี่ก็เป็นผู้สะเลานี่ไผสิเป็นผู้โชคดี
คือตัว
ไผสิถูกเปิดกันเลย
พี่ยาวอันนี้องแกชักตะมัน
เปิดเลย
จะรอต่อ
เปิดเลยเปิดเลย โอ้
อันละ
นี่
อันละ
โอ้
ปากง
นี่จะใส่ปลากุ้งปลากุ้งอ่ะเปิดได้ไหม
กงปากงกวางละ ไก่ละคือ
เมียงมันออกนะ
ในละ
เอียงออกนะเบิ่งเด้อเบิ่งเด้อทุกคนเอียงสิออกเด้อ อ้าวมีคนถึกบ่
ป่าเก็บมัน
โอ้
ไก่
โอ้โอ้โอ้หมอนั่นใส่3หน่วยได้หลายบ่ถ้าใส่3แล้วได้บ่ ดีใจว่าซั่น
ลวกลงไกลเลย อะไร
ลวกกุ้งไก่
ไรเนี่ย
โอ้
อะไรคืออะไร
โอ้ โอ้
ก็มันตะเลยครับ
ฝนถึก ก็ม่วนไปนะทุกคนเนาะ
อะไรคือ
ม่วนไปตามภาษาเด็กน้อยเนาะบ้านนอกบ้านนานี่นะทุกคนบ่มีแนวลิ้นก็ลิ้นไปเฮ็ดไปทุกคนเด้อ
อะไร อะไร
ก็ม่วนของเขาเจ้าอยู่ได้
มาคิดเลยค่ะ
ลิ้นเลยกะ ตามภาษาเด็ก
กว่าไปกิน
บัดใหญ่มาแล้วคิดฮอดแล้วคิดฮอดความหลัง ที่เคยลิ้นคือสาวน้อยนี่แหละตะกี้เคยลิ้นคิดฮอดแล้วเห็นเด็กน้อยลิ้น ไว้เดี๋ยวสาวน้อยสิพาถ่าย เห็นผู้สาวคนหนึ่งเพิ่นกำลังสิไปตักน้ำเดี๋ยวเราไปถามกันว่าเพิ่นสิไปตักน้ำอยู่ไส สบายดี สิไปตักน้ำอยู่ไสนี่ ผู้สาวเพิ่นอายเนาะ ผู้สาวเพิ่นอายเพิ่นบ่กล้านี่แหละทุกคนวิถีชีวิต ในเขตชนบทก็จะประมาณนี้เนาะแลงลงมาเราก็จะเห็นแบบการดำรงชีวิตของผู้คนหลากหลายวิถีชีวิตเนาะมีผู้ไปตักน้ำตำข้าวตำสิ้นผู้มาแต่เลี้ยงงัวเลี้ยงควายก็มีหลายหลายหลายอย่างเห็นแล้วเราก็คิดฮอดความหลังคือสมัยแต่กี้ เด็กน้อย3คนมาเลี้ยง ตะเลียไหมบ่ โอ้อ้อลึตะเลียไหมอันนี้คือลูกอาซิงแม่นบ่ โอ้งัวเจ้าหลายเนาะ ใช้งัวเจ้าตัวใด อ้าวจักโตงัวเจ้า จีล่ำตะเลียไหม
ปอน
โปนปะและดุงไหม อันนี้ลูกพี่น้องเนาะเคยพี่น้องหนึ่งเคย ก็จะไปในเฮือนซะน้อยนี่ เพิ่นมาแต่เลี้ยงงัวเพิ่นได้นี่ น้อยๆซำนะฮู้เลี้ยงงัวแล้วเด้อทุกคน เด้งัวเพิ่น สี่โตบ่หลายเพิ่นว่าโอ้ ปะและดุงไหม
ปกติพวกเรา
ปะกี้ปะเกลอ โอ้ ก็ม่วนไปทุกคน น้อยๆประมาณ 8-9 ปีก็ฮู้แล้วได้ไปเลี้ยงงัวนี่ได้ โอ้ไล่งัวเมื่อเฮือนแลงมาทำมา วิถีชีวิต บันชวน
มันชว
อิดอาเจ้าบ่
น เออ เอดเจ้า
อิดอาเจ้า เปะปัวปะปะและ
ปีปัว ตาปง
เปะปัวอันปะตะโป้ง
เออเรือปง
พ่อแม่ไปเฮ็ดมัน
เห็นมัน
หลานเลยอยู่กับแม่เฒ่า
เออ หลานก็โยกับแม่เท่า
หลานเลยอยู่กับแม่เฒ่าเนาะ
เออ บ่หลา
บ่หลาย
ย
ไปเด้อ
หน่อยหนึ่ง
ได้หน่อยนึง
เออ
ขอบใจขอบใจไปก่อนเด้อ
เออ
นี่หมู่บ้านบ้านเฮือนเขาเจ้าก็จะประมาณนี้ พัฒนาไปหลายแล้ว มีแต่เฮือนแป้นเฮือนก่อ มีแต่เฮือนแป้นเฮือนก่อแล้ว หมู่บ้านนี่จะเป็นหมู่บ้านที่มีสัตว์หลายทุกคน งัวควายเขาเจ้าหลายหลายบ้านนี้ โอ้ วิถีชีวิต คันแบบแต่ก่อนบ่มีไฟฟ้าแฮ่งคักเงียบ แบบว่าวิถีชีวิตดั้งเดิมดั้งเดิม อันนี้เขาเจ้าพัฒนาไปหลายแล้ว เฮ็ดหยัง ตะเจ้า ตะเต้า หาไข่มดแดงบ่ เบิ่งงัวเขาเจ้า เฮือนใดก็มีแต่งัวหลายหลาย จะเป็นสวนผักก็แห้งแล้งเนาะ บ้านชวน
สวาน
เจ้าตะ ตะ
แกงคือจะเอง
จูเกียตะแกง ตะแกงชะเอ้ยบ่
จ้าช่วย
นี่ผู้สาวเฮ็ดหยังผู้สาวนี่ กินข้าวกับหยังผู้สาว จะโดยหนึ่งเต้า <laughs> จะโดยกระเต้า ผู้สาวก็อาย <laughs> ผู้สาวกินข้าว ผู้สาวตักน้ำ วิถีชีวิตที่หลากหลาย มีคนกินข้าวตักน้ำ ผู้สิมาแต่เลี้ยงงัวเลี้ยงควายก็มีเนาะ หดผักหดหมี่ตำข้าว หลายเนาะทุกคน วิถีชีวิตยามแลงๆในเขตชนบทนี่ อันนี้จะเป็น น้ำโยกเนาะ นี่เดี๋ยวมาถ่ายผู้สาว ผู้สาวมาตักน้ำบ่ โอ้ <laughs> ผู้สาวอาย ขอถ่ายหน่อยเด้อ ขอถ่ายผู้สาวหน่อยเด้อ คือสิเย็นคักเนาะ บ่ได้ไปสวนบ่
มาก็มา
หากะมาเฮ็ดหยังปลูกมันบ่ ขายได้หลายบ่ปีนี้
น้อยนึง
กลแล้วแล้วแล้วปลูกใหม่ ฝนบ่ตกบ่ตายบ่ปลูก
ตาย
ตาย
อยากปลูก
ตายแต่อยากปลูก คือบ่ถ้าฝนตกก่อนจะปลูก ถ้าฝนตกก่อนจั่งปลูกจั่งงาม ฝนบ่ตกก็ปลูกก็มันก็ตายคือเก่า มันแดด ขายได้หลายบ่ปีนี้
ได้หน่อยนึง
ได้หน่อยหนึ่ง <laughs> บ่ได้หลายเนาะ โอ้ อยากอาบเด้น้ำนี่คือสิเย็น คือสิเย็นคัก วิถีชีวิตของชาวบ้าน ประมาณนี้เนาะ อันน่ะแม่เฒ่าเพิ่นกำลังเฮ็ดหยังบ่ฮู้ กำลังแปลงผ้าย เพิ่นสิตำสิ้น คือสิแม่น เดี๋ยวเฮาสิไปถามเบิ่งว่าเพิ่นเฮ็ดหยังกันเนาะ บ้านสวน ตะเฮ็ดหยังน้อ
ฮะ
เฮ็ดหยังน้อนี่
เฮ็ดไข่ตำฮูก
สิตำฮูก โอ้ ต้องได้เกี่ยวแบบนี้ก่อนบ่ จั่งตำได้นี่
อันนี้ก็เฮ็ดเชือก
โอ้ สิเฮ็ดเชือก ต้องได้ดึงผ้ายมาก่อนจั่งเกี่ยวเข้านั่นบ่ แบบนั้นบ่ ซื้อเอาบ่ผ้ายหรือเฮ็ดเอง
เฮาเฮ็ด
เฮ็ดแนวใด ว่าซื้ออยู่ตลาดบ่ผ้ายนี่
เออ
ซื้อเอา บ่แม่นเจ้าเฮ็ดเอง
เออ ซื้อ
ซื้อเอา โอ้ ผ้ายเพิ่นซื้อมาเนาะ นี่เนาะ เพิ่นกำลังสิเกี่ยว เกี่ยว เกี่ยวนี่ เฮ็ดแบบนี้ นี่ เพิ่นจะตำเสื่อเนาะ เพิ่นว่าเนาะ เด้ทุกคน เดี๋ยวขอเบิ่งแหน่เด้อ
เออ
นี่เนาะ เพิ่นจะตำเสื่อแบบนี้ นี่ แพรดำแบบนี้แล้วเขาเจ้าก็จะไปตัดเป็นเสื่อเผ่ามังกรเนาะ จะเห็นเขาเจ้านุ่งเนาะ ก็คือชนเผ่ามังกรนี่แหละเป็นผู้ตำเสื่อ นี่อันจีเพิ่น นี่อันจะเป็นสิ้น สิ้นของชนเผ่ามังกรเนาะ ลวดลายจะประมาณนี้ นี่ นี่เพื่อสิเพิ่นเกาะ เกาะ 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 โตสีดำมันก็จะเป็นสีดำ อันนี้จะเป็นผ้ายแบบสีหลายสีนะ คือสิ้น สิ้นจะต้องใส่หลายสีเนาะ แต่ว่าเสื่อมันจะใส่แต่สีดำเลยทุกคน เฮ็ดขายบ่
เออ
เฮ็ดเสื่อขายเนาะ
เออ เฮ็ดเสื่อขาย
โดย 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 ขอบใจ
ระบาบควายนี่แล้ว
เออ
ระบาบลาวก็เฮาได้เฮ็ด
เออ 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 ขอบใจ ขอบใจ เฮ็ดหยังผู้สาวนี่? ฮะ? บ่ ผู้สาวนี่เฮ็ดหยัง? โอ้ มาแต่สวนแล้วนั่งพักผ่อนบ่? เมื่อยเนาะ นั่งพักผ่อนก่อนว่ะ
บ่แล้วเมื่อย
กนมัน
บ่ เลี้ยงงัวเลี้ยงควาย
เออ มาแต่เลี้ยงงัวเลี้ยงควาย แล้วก็นั่งซุมแซวเนาะ มันฮ้อนโพด นี่มีแต่ผู้สาวเด้อทุกคน มาแต่เลี้ยงงัวเลี้ยงควาย แล้วก็นั่งพักผ่อนซุมแซวเว้าพื้นเนาะ